สรุปข่าว นายกเคลียร์ใจแม่ทัพภาค สอง วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้เดินทางไปยังจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อพบปะและพูดคุยกับพลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ สอง เพื่อเคลียร์ใจจากเหตุการณ์คลิปเสียงหลุดก่อนหน้านี้ ที่สร้างกระแสความไม่พอใจในสังคมและกองทัพ ประเด็นสำคัญ นายกรัฐมนตรีกล่าวขอโทษอย่างเป็นทางการต่อแม่ทัพภาค สอง ทั้งสองฝ่ายยืนยันไม่มีความขัดแย้ง และร่วมมือเพื่อความมั่นคง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี บริเวณชายแดน มีการลงพื้นที่ร่วมกันเพื่อแสดงพลังความร่วมมือ นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่าอธิปไตยเป็นของไทย สรุปภาพรวม เหตุการณ์นี้ถือเป็นการแสดงสัญญาณความร่วมมือที่ดี ระหว่างฝ่ายบริหารและกองทัพ เพื่อรักษาเสถียรภาพในช่วงวิกฤตความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน และลดกระแสความขัดแย้งในประเทศ